And please welcome the first ever and only undisputed super middleweight champion of the world, Saul Canelo Alvarez.
โคตรมวยสุดพลังวันนี้ขอเสนอ สิบ อันดับนักมวยที่รวยที่สุดปี สองพันยี่สิบห้า ใครเป็นอภิมหาเศรษฐีวันนี้ได้รู้กัน
Heavyweight champion of the world, A J.
มวยสากลเป็นกีฬาที่ทำเงินได้มากมายมหาศาลมาโดยตลอดครับ โดยแชมป์โลกหรือนักมวยที่มีชื่อเสียงเนี่ยจะสามารถทำเงินได้หลายร้อย หลายพัน หลายหมื่นล้านจากการชกมวย รวมถึงสปอนเซอร์และการร่วมลงทุนในด้านธุรกิจต่างๆ นักมวยหลายคนนะครับนำความสำเร็จในสังเวียนเนี่ยมาสร้างอาณาจักรและสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เขาเนี่ยแขวนนวมไปแล้ว ในปี สองพันยี่สิบห้า นี่คือรายชื่อนักมวยที่ร่ำรวยที่สุด สิบ อันดับแรกของโลก โดยอ้างอิงจากเว็บไซต์ ซี อี โอ ทูเดย์แมกกาซีน ดอท คอม พร้อมเน้นย้ำถึงมูลค่าทรัพย์สินต่างๆ เส้นทางการชกมวย และแหล่งที่มาความมั่งคั่งระดับอภิมหาเศรษฐีของพวกเขาครับ อันดับที่ สิบ วลาดิเมียร์ คริสโก มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ เก้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ปัจจุบันนะครับ อายุ สี่สิบเก้า ปี เจ้าของฉายา ด็อกเตอร์ สตีลแฮมเมอร์ หรือไอค้อนเหล็ก ซึ่งมาจากอาวุธเด็ดนั่นก็คือหมัดที่หนักราวกับค้อนปอนนั่นเองครับ วลาดิเมียร์ คริสโกเนี่ยคืออดีตนักมวยสากลอาชีพชาวยูเครนครับที่เคยครองตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของสถาบันต่างๆ เช่น ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี โอ และ ดับเบิลยู บี เอ โดยเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักจากการครองตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทนานที่สุดในประวัติศาสตร์มวยอาชีพ และเคยถูกจัดให้อยู่ในยุคของพี่น้องคริสโกครับ ร่วมกับพี่ชายของเขาวิทาลีคริสโก นับตั้งแต่เขาแขวนนวมนะครับ วลาดิเมียร์ก็มุ่งมั่นในด้านธุรกิจ ด้านการศึกษา และเป็นคนพูดสร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งทำให้มูลค่าทรัพย์สินของเขาเนี่ยยังคงสูงอยู่มากครับ อันดับที่ เก้า วิทาลีคริสโก มูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาท ปัจจุบันนะครับ อายุ ห้าสิบสาม ปี เจ้าของฉายา ด็อกเตอร์ ไอรอนฟิต หรือ ด็อกเตอร์กำปั้นเหล็ก ฉายาของเขามาจากวุฒิการศึกษาปริญญาเอก และความหนักหน่วงของหมัดที่ทรงพลังของเขาครับ วิทาลี คริสโกเนี่ยเป็นอดีตนักชกชาวยูเครน เคยครองตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี หลายสมัย เขาประกาศสละตำแหน่งแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ในปี สองพันสิบสาม แล้วก็เลิกชกมวยในที่สุดครับ แม้ว่าคริสโกเนี่ยจะไม่ชกมวยอีกต่อไปแล้ว แต่ความมั่งคั่งของเขาเนี่ยมาจากการลงทุนในด้านธุรกิจต่างๆ แถมวิทาลีคริสโกยังได้ผันตัวมาเล่นการเมืองครับ เขาเป็นนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟในปัจจุบันอีกด้วย อันดับที่ แปด ไทสัน ฟิลลี่ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท ปัจจุบันนะครับ อายุ สามสิบเจ็ด ปี เจ้าของฉายา The Gypsy King หรือราชายิปซี ฟิลลี่เป็นที่รู้จักด้วยฉายานี้ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีภูมิลำเนาเชื้อสายโรมานี หรือนักเดินทางนั่นเองครับไทสัน ฟิลลี่เนี่ยเป็นนักชกชาวอังกฤษนะครับ เคยครองแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และเคยครองเข็มขัดแชมป์โลก สี่ สถาบัน ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี โอ ไอ บี เอฟ และ ไอ บี โอ และนิตยสารเดอะริง หลังจากเอาชนะวลาดิเมียร์ คลิชโก ยอดมวยชาวยูเครนได้ในปี สองพันสิบห้า ครับ การชกมวย สาม ไฟต์ของเขากับ ดิออนเท ไวเดอร์ และไฟต์สำคัญอื่นๆ ได้สร้างรายได้หลายล้านเหรียญสหรัฐบุคลิกภาพและความเฉียบแหลมทางธุรกิจของฟิลลี่ ช่วยให้เขาเนี่ยได้รับข้อเสนอในด้านธุรกิจที่ทำกำไรได้มากมายมหาศาลครับ รวมถึง Netflix ได้ทำเรื่องราวอัตชีวประวัติของเขาอีกด้วย ทำให้ฟิลลี่มีเม็ดเงินมหาศาลครับ อันดับที่ เจ็ด แอนโทนี โจชัว มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปีครับ เจ้าของฉายา The Destroyer หรือผู้ทำลายล้าง รู้จักกันในชื่อของ เอ เจ ครับ เอ เจ เป็นนักมวยชาวอังกฤษ เขาเคยครองแชมป์โลกรุ่น เฮฟวีเวท สอง สมัยครับ โดยครองแชมป์โลกของสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ สหพันธ์มวยนานาชาติ ไอ บี เอฟ และองค์กรมวยโลก ดับเบิลยู บี โอ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ดพอร์ตการลงทุนทางด้านการเงินของโจชัวนะครับ ประกอบไปด้วยการลงทุนในด้านธุรกิจต่างๆมากมาย และเขาเนี่ยยังลงทุนอย่างจริงจังในด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีอีกด้วย และรายได้จากสปอนเซอร์กับแบรนด์ดังอย่าง Hugo Boss Under Armour และ DAZN เนี่ยได้สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับแอนโทนีโจชัวครับ อันดับที่ หก เลนนอก ลูอิส มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ปัจจุบันลูอิสอายุ หกสิบ ปีครับ เจ้าของฉายา The Lion หรือสิงโตเหล็ก เป็นอดีตนักมวยอาชีพชาวอังกฤษและแคนาดาในรุ่นเฮฟวีเวทครับ เขาเคยครองตำแหน่งแชมป์โลก สาม สมัย และเป็นแชมป์โลกที่ไม่มีใครโต้แย้ง Undisputed World Heavyweight Champion และได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล การต่อสู้กับนักมวยระดับตำนานอย่างไมค์ไทสันและวิตาลีคลิชโกเนี่ยทำให้เขาสร้างรายได้มหาศาลจากการถ่ายทอดสด ลูอิสได้เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์และเป็นผู้บรรยายมวยอีกด้วย นอกจากนี้นะครับเขาได้ลงทุนในด้านธุรกิจต่างๆ รวมถึงอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจอีกมากมาย ซึ่งช่วยให้ความมั่งคั่งทางการเงินของเขาเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับ
Fight with Got heart, Larry. You can't take that from him. Big right hand from Lewis. Lennox Lewis. Cement.
อันดับที่ ห้า ออสการ์ เดลาฮูยา มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สองร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกพันสี่ร้อย ล้านบาท ปัจจุบันนะครับ อายุ ห้าสิบสาม ปี เจ้าของฉายา Golden Boy ซึ่งมาจากเหรียญทองที่เขาคว้าได้ในการแข่งขันโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ เขาสร้างรายได้ได้มากมายมหาศาลครับจากการชกมวยที่ประสบความสำเร็จ โดยเราจะจำไฟต์ใหญ่ๆของเขาได้อย่างเช่นการชกกับฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์ การชกกับแมนนี่ปาเกียว และต่อมานะครับ เดเลฮูยาได้ก่อตั้ง Golden Boy Promotion ซึ่งได้กลายเป็นบริษัทโปรโมเตอร์กีฬาชั้นนำแห่งหนึ่งของโลกอีกด้วย เดเลฮูยานะครับยังคงสร้างความมั่งคั่งทางธุรกิจนะครับ โดยมาจากการส่งเสริมการขายและการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งในวงการกีฬาครับ อันดับที่สี่ คาเนโล อัลวาเรส มูลค่าทรัพย์สิน สองร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดพันสี่สิบ ล้านบาท ปัจจุบันนะครับ คาเนโลอายุ สามสิบห้า ปี เจ้าของฉายา เอล คาเนโล ซึ่งในภาษาสเปนนะครับ แปลว่าอบเชย ฉายานี้ได้มาจากการที่เขามีผมสีแดงและผิวที่เต็มไปด้วยฝ้ากระตั้งแต่เด็กครับ คาเนโล อัลวาเรส เคยครองแชมป์โลกหลายรุ่นน้ำหนักครับ ได้แก่รุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวท รุ่นมิดเดิลเวท รุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวท และรุ่นไลท์เฮฟวีเวท เขาเป็นนักมวยที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงครับ และได้รับการยอมรับว่าเป็นนักมวยที่ดีที่สุดในโลกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ ล่าสุดนะครับ คาเนโลเพิ่งเสียแชมป์รุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทที่ไม่มีใครโต้แย้งให้กับเทอร์เรนซ์ครอฟอร์ดเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา แต่ต้องบอกเลยว่าความมั่งคั่งทางการเงินของเขาเนี่ยไม่ได้หายไปไหนครับ ยังคงได้เงินมหาศาลจากการชกแต่ละไฟต์เช่นเดิม คาเนโลนะครับมีรายได้มหาศาลทั้งจากการชกมวย ค่าเหนื่อยจากการเป็นสปอนเซอร์ และด้านธุรกิจส่วนตัวครับ โดยเฉพาะการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ระดับสูง ที่ทำรายได้หลายสิบล้านดอลลาร์ต่อไฟต์และคาเนโลนะครับเคยทำสัญญามูลค่าสูงกับ ดาโซน และได้รับเงินก้อนใหญ่หลายร้อยล้านดอลลาร์จากข้อตกลงดังกล่าว แถมยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ต่างๆมากมาย เช่น Under Armour เป็นต้นครับ และคาดว่ามูลค่าทรัพย์สินสุทธิของคาเนโลจะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันดับที่สาม แมนนี่ ปาเกียว มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สองร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาท ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับ เจ้าของฉายา The Pac-Man เคยเป็นแชมป์โลก แปด รุ่นครับ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนในวงการมวยสากลครับ เขาเคยคว้าแชมป์โลกอย่างน้อย สิบสอง สมัยใน แปด รุ่นน้ำหนักที่แตกต่างกัน ตั้งแต่รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ไปจนถึงรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวท หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ เขาทำรายได้มากมายกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐจากการชกมวยของเขา การชกที่โด่งดังของเขากับฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์และนักมวยคนอื่นๆ ได้สร้างรายได้มหาศาลจากค่า พี พี วี หรือ Pay Per View บริการจ่ายเงินเพื่อรับชม นอกเหนือจากการชกมวยแล้วแมนนี่ปาเกียวยังเข้าสู่วงการเมือง โดยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาในประเทศฟิลิปปินส์และได้ลงทุนในด้านอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจต่างๆ มากมายทำให้ในปัจจุบันแมนนี่ปาเกียวยังคงมีทรัพย์สินมูลค่าที่สูงมากๆอยู่ครับ อันดับที่สอง จอร์จโฟร์แมน เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากครับกับนักมวยสุดเก๋าวัยเกือบ แปดสิบ ปี ที่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สอง ในการจัดอันดับปี สองพันยี่สิบห้า มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามร้อยสามสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ปัจจุบันโฟร์แมนอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับ เจ้าของฉายา บิ๊กจอร์จเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทถึง สอง สมัย และคว้าเหรียญทองโอลิมปิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เขาเป็นนักมวยที่โดดเด่นและทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์วงการมวยครับ โดยเฉพาะการคว้าแชมป์โลกครั้งที่สองในวัย สี่สิบห้า ปี กลายเป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทที่มีอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วย อาณาจักรทางการเงินของจอร์จโฟร์แมนเป็นผลมาจากความสำเร็จอย่างสูงจากจอร์จโฟร์แมนกริลหรือก็คือเตาย่างไฟฟ้าแบบพกพานะครับที่ใช้ในบ้าน ซึ่งมีลักษณะคล้ายเครื่องทำแซนด์วิชเป็นเครื่องที่ทำรายได้มหาศาลให้กับเขา แม้ว่าจะผ่านมาหลายสิบปีหลังจากที่แขวนนวมแล้ว การลงทุนและการออกผลิตภัณฑ์ของโฟร์แมนยังคงสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่ง อันดับที่หนึ่ง เพื่อนๆหลายคนน่าจะเดาออกแล้วว่าคือใครครับ ใช่แล้วครับ ฟลอยด์ เมเวเทอร์ จูเนียร์ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย ล้านบาท ปัจจุบันฟลอยด์นะครับ อายุ สี่สิบเก้า ปี เจ้าของฉายา The Money เคยครองแชมป์โลกมาแล้ว ห้า รุ่นน้ำหนักครับ และสร้างสถิติไร้พ่ายไม่เคยแพ้ใคร ห้าสิบ ไฟต์ตลอดการชกอาชีพ ฟลอยด์ มันนี่ เมเวเทอร์ นะครับ ยังคงเป็นนักมวยที่รวยที่สุดในโลกด้วยสถิติไร้พ่าย และผลงานการชกแบบ Pay Per View พี พี วี ที่ทำรายได้มหาศาล การชกกับแมนนี่ปาเกียวในปี สองพันสิบห้า สร้างรายได้มากกว่า สี่ร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่การชกอุ่นเครื่องกับโลแกนพอล และผู้ทรงอิทธิพลคนอื่นๆ ยังคงทำรายได้หลายล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่เขาแขวนนวมไปแล้ว ความมั่งคั่งของเมเวเทอร์แผ่ขยายออกไปนอกสังเวียนครับ บริษัทโปรโมเตอร์ของเขาอย่าง เมเวเทอร์โปรโมชั่น และการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงอสังหาริมทรัพย์หรูหราหลายแห่งในลาสเวกัส ช่วยให้มูลค่าทรัพย์สินของเขาเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องและมหาศาลมากๆ และนี่ก็เป็นนักมวยที่ร่ำรวยที่สุด สิบ อันดับแรกของโลก โดยอ้างอิงจากเว็บไซต์ ซี อี โอ ทูเดย์ แมกกาซีน ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบมวยเหมือนกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้โคตรมวยสุดพลังขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ